สวัสดีค่ะ ครูแอนนริศาสิงห์โทราชนะคะ วันนี้แอนจะมาแชร์ สาม เทคนิคการบริการในช่วงโควิด ทำยังไงให้ลูกค้ามีความสุขเหมือนเดิม ทำยังไงให้มีลูกค้ากลับมาใช้บริการกับเราเหมือนเดิมนะคะ เทคนิคข้อที่หนึ่งค่ะ เราจะต้องให้บริการบริการที่ไม่ลดน้อยลง คืออะไร คือเราเคยบริการแบบไหนยังไงนะคะ ให้เราพยายามทำให้ได้เหมือนเดิม เพราะการให้บริการแล้วเนี่ยจริงๆ หมายถึงว่าการบริการจากเรา มันไม่ได้มีต้นทุนอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วคุณจะลดต้นทุนส่วนไหนลงเนี่ย มันก็ยังพอมีเหตุผล แต่ว่าการบริการเนี่ยเป็นสิ่งที่เราทำให้ลูกค้าได้ฟรีๆอยู่แล้วแอนมีตัวอย่างหนึ่งตัวอย่างนะคะ ก็คือเพื่อนแอนเนี่ยไปพักในที่พักแห่งหนึ่ง เขามาแชร์ให้ฟังว่าเมื่อก่อนเนี่ยเวลาที่ไปพักที่นั่นเนี่ย เวลาที่ไปถึงที่พักพนักงานเนี่ยจะพาเขาไปส่งถึงห้องพักเลย แต่ว่าพอตอนนี้ช่วงนี้ที่เขาเพิ่งไปมาเนี่ย ปรากฏว่าพนักงานไปส่งแค่ครึ่งทาง ก็คือลดลงครึ่งหนึ่งเลยนะคะ จากที่เราเคยให้บริการเต็มร้อย คือไปส่งถึงห้องพักแล้วก็ลดลงครึ่งหนึ่ง แบบนี้ค่ะจะยิ่งทำ ทำให้ลูกค้าไม่อยากกลับมาหาเรา เนาะ มันก็จะยิ่งแย่นะคะ เทคนิคข้อที่สองค่ะ ให้เราประหยัด อ่า นะคะ การบริการก็ประหยัดได้ แต่ขอให้ประหยัดในสิ่งที่ลูกค้ามองไม่เห็น มองไม่เห็นคืออะไร เช่น อาจจะเป็นไฟในออฟฟิศของเรา หรือการใช้ทรัพยากร กระดาษ น้ำ หรือว่าทรัพยากรที่เราซื้อมาใช้ในบริษัทเนี่ยให้มันคุ้มค่า หรือว่าเอามา reuse ได้มากขึ้น แบบนี้เราลองไปคิดถึงส่วนนั้นที่ลูกค้ามองไม่เห็น แต่ส่วนที่ลูกค้ามองเห็นเวลาคุณประหยัดมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ เช่น อันนี้แอนเอาตัวอย่างมาให้เราเห็นภาพเลยนะ มีร้านอาหารแห่งหนึ่งที่แอนเคยไปกินแล้วรู้สึกว่าประทับใจมาก เวลาไปถึงหน้าร้านเนี่ยก็จะมีความสวยงาม มีน้ำพุ มีเสียงน้ำ มีแสงไฟที่สาดไปที่น้ำ แต่ไปรอบนี้ค่ะ ไม่มีอะไรเลย <laughs> ไม่มีน้ำพุ ไม่มีไฟ มันทำให้บรรยากาศที่มันเหงาอยู่แล้ว เพราะว่าคนไม่เยอะนะคะ มันก็จะยิ่งเหงาลงไปอีก มันก็ยิ่งทำให้เราไม่อยากกลับไปที่นั่นอีก เออ นะคะ และมีโรงแรมที่หนึ่งที่แอนไปจัดสัมมนามา ลูกค้าน้อยแอนเข้าใจนะคะ แต่ว่าไฟที่ล็อบบี้ของเขาบางส่วนปิด และไม่เปิดแอร์ที่ล็อบบี้ แบบนี้เป็นต้นนะคะ ถ้า เราตัดได้เราก็ลองพยายามมองว่าอะไรที่ทำให้ลูกค้ารู้สึกน้อยที่สุด พอเราไปเห็นไฟไม่เปิด แอร์ไม่เปิดปุ๊บ เราก็รู้รู้ทันทีเลยว่ามันไม่ มันไม่ค่อยแบบมีคน เออ มันไม่ค่อยแบบ มีสิ่งมีชีวิตอยู่อะไรแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นแล้ว มันจะทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าประทับใจน้อยลงแหละ อืม นะคะ คราวนี้วิธีที่จะช่วยพวกเราตอนนี้ก็คือลอง save ในสิ่งที่ลูกค้ามองไม่เห็นนะคะ ถัดไปค่ะ ข้อที่สามค่ะ ข้อที่หนึ่งไปแล้วนะคะ การบริการที่ไม่ลดลง ข้อที่สอง ประหยัดในสิ่งที่ลูกค้ามองไม่เห็น และข้อที่สาม ปริ- ปริมาณที่ไม่ลดลง คืออะไร จากอดีตนะคะ เราเคยสมมติปริมาณนะคะ แอนพูดถึงปริมาณ เราเคยเสิร์ฟอาหารจานหนึ่งเท่านี้ จานใหญ่นะคะ แต่พอมาช่วงโควิด เอ้ย ลดต้นทุน หรือทำให้มันมีกำไรมากขึ้น ลดปริมาณมันลงมาเป็นขนาดกลาง เป็นไซส์กลางแบบเนี้ย แล้วก็ ลูกค้าก็จะรู้สึกทันทีว่า เฮ้ย จากที่เราเคยกินเท่านี้ หรือว่าเราเคยได้เท่านี้ เราถูกลดปริมาณเหลือเท่านี้ มันก็จะยิ่งสร้างความรู้สึกไม่ประทับใจนั่นเองนะคะ ประสบการณ์ตรงที่ไปเจอมาล่าสุดเลยคือว่าไปทานร้านอาหารประจำที่เราไปบ่อยๆ แล้วก็เราก็สั่งเมนูประจำที่เราทานนะคะ ปรากฏว่าเราได้ปริมาณที่ลดน้อยลง แล้วก็ทำให้มัน พูดตรงว่ามันไม่อิ่มนะคะ พอมันไม่อิ่มแล้วก็รสชาติอาหารเนี่ยมันก็เหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมหมด แต่ว่าปริมาณน้อยลง เราก็รู้สึกว่ามันไม่อิ่ม แล้วก็ไม่ประทับใจในสิ่งที่มันแบบลดลง ซึ่งมันไม่ควรจะลดแบบเนี้ยเป็นต้นนะคะ แต่ถ้าอันไหนที่มันต้นทุนแพงขึ้นจริงอันนั้นก็เข้าใจ แต่ถ้าอะไรที่มันสามารถคงเดิมได้นะคะ อยากให้ทุกคนน่ะพยายามคงเดิมไว้ในช่วงโควิด คงคุณงามความดีไว้ เผื่อวันที่เศรษฐกิจดีลูกค้าอยากกลับมานะคะ เราจะได้ทำให้เขารู้สึกประทับใจได้เหมือนเดิมค่ะ สำหรับวันนี้แอนขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ